ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขา เขามีพัฒนาการดีขึ้นมากๆเลย เป็นนักเรียนที่มีความตั้งใจสุดๆอะมีความอดทน มีความขยัน แล้วก็มี energy อยู่ตลอดเวลา ไม่เคยเห็นหน้าที่แบบเบื่อท้ออะไรเลยอะนอกจากตัวครูเป้เองแล้วแฟนๆ รับรู้อะว่าเขาทำทุกอย่างออกมาเต็มที่ดีใจกับแพทริกมากๆเลยที่มีวันนี้ในที่สุดเราก็ได้เป็นศิลปิน ได้ทั้งร้องเพลง ได้ทั้งเต้น ได้เป็น entertainer อย่างที่ตัวเองฝันไว้ ขอให้มีคนที่รักแล้วคอยสนับสนุน แล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
จริงๆแล้วเคยเจอแพทริกตั้งแต่น่าจะสองสามปีที่แล้วละตอนที่คอนเสิร์ตของครูก้อยครับก็เจอเขาร้องเต้นแบบเอ้ยเด็กคนนี้น่าสนใจดีเออน่าจะไปได้อีกสักไกลเลยล่ะจริงๆก็เป็นห่วงเรื่องของภาษาไทยนิดนึงเพราะว่าด้วยเพลงที่ร้องเนี่ยมันต้องเป็นภาษาไทยที่ชัดพอสมควรแต่ภาษาอังกฤษดีภาษาจีนก็ค่อนข้างโอเคอยู่แรปได้ถือว่าดีมากเรื่องร้องน้องเนี่ยผมว่าเขามีสไตล์ที่ดีอ่ะวิธีการเทคนิคเขาร้องดีมีมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและครูคิดว่ามันน่าจะต่อไปได้ดีและดีขึ้นเรื่อยๆอวยพรให้น้องเป็นศิลปินที่เข้มแข็งแข็งแรงเป็นคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกคนหนึ่งครับผม
ด้วยตารางเวลางานของน้องต่างๆนะครับก็ทำให้มีเวลาฝึกซ้อมแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าน้องเก่งมากๆเลยครับส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าน้องเป็นคนน่ารักมากๆนะแล้วก็เป็นคนขยันมีพัฒนาการนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาซ้อมเสร็จนะครับแล้วก็ ตั้งใจทำอะไรอย่างหนึ่งน้องก็จะสามารถทำได้แล้วก็เป็นคนหัวไวมากๆครับผมแบบว่าเข้ากับแดนเซอร์ปุ๊บก็คือทำได้ดีเลยครับนะครับขอให้คนรักน้องเยอะๆเหมือนที่น้องน่ารักกับทุกๆคนนะครับผม
หัวไวมากก็คือแบบลงท่าแล้วก็แบบจำท่าได้เลยอะไรเงี้ยเออเซอร์ไพรส์มากไม่ได้ห่วงน้องอยู่แล้วเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่า perform ได้ดีร้องก็ได้เต้นก็ได้อะไรเงี้ยเออคิดว่าอยากให้ทุกคน support น้องดีกว่าเพราะทุกคนตั้งใจกับทำโชว์นี้มากๆอะไรเงี้ย
ก่อนผมจะทำโชว์นี้ออกมาได้ครับ มันมีหลายเวอร์ชันมากที่ผมเปลี่ยนมันไป เพื่อให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับของแพทริกด้วยครับ แล้วก็สำหรับแพทริกเองก็มีเวลาไม่มากครับ สอนไปเขารับท่าได้ไวมาก แล้วก็เก่งมากๆด้วยสามารถเต้นท่าของผมที่ผมออกแบบมาได้หมดเลย ถือว่าแบบทำได้ดีมากๆเลยครับ น้องเป็นคน nice มากแล้วก็แบบ energy ดีมาก ผมชอบมาก คือเข้ามาปุ๊บ energy มาเต็มเลยตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วก็แบบซ้อมตั้งแต่ตั้งแต่กลางวันเลยครับจนถึงกลางคืนเลย ก็ยัง energy ยังมีเหมือนเดิม เหมือนกับได้ energy มาเราก็ได้ energy คืนกลับไปช่วยเสริมกันได้ดีเลยครับ น้องเป็นคนน่ารักมากครับ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้กับน้อง เพราะว่าเขาตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุด